ห้า สิ่งที่ลูกได้รับจากการเรียนประเทศจีน วันนี้เกดจะมาเล่าให้ฟังนะคะ เนื่องจากว่าลูกเกดเนี่ยไปเรียนที่ปักกิ่ง แล้วก็จบปริญญาตรีเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เราเห็นความเปลี่ยนแปลงของเขาในนิสัยของเขาเนี่ยมีแน่นอน และตอนนี้ลูกทำงานแล้วนะคะ ก็คือได้ทำงานที่เซินเจิ้นประเทศจีนค่ะ เกดจะมาเล่า ห้า สิ่งที่ได้จากการเรียนประเทศจีน อย่างแรกนะคะก็คือความขยัน อันนี้เห็นชัดเลย เพราะว่าการบ้านต่างๆค่อนข้างจะเยอะและมีปริมาณ รวมไปถึงต้องมีคุณภาพด้วย และมีระยะเวลาที่กำหนดส่ง เขาจะต้องขยัน เพราะถ้าไม่ขยันไม่อ่านไม่หาเพิ่ม ทำการบ้านไม่ได้ สอบไม่ได้ค่ะ สอง ก็คือเรื่องของความอดทน ความอดทนคือมันไม่ใช่ภาษาที่เราเป็นมาตั้งแต่เกิด แล้วลูกเนี่ยไม่ได้เรียนศิลป์จีน อ่า เขาเรียนจบมหกด้วยแผนกวิทย์คณิตนะคะ วิทย์คณิตแล้วก็มาเรียนแบบภาษาจีนแบบนี้ ความอดทนจึงต้องมากเช่นกัน อดทนที่จะฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ อดทนที่จะต้องอ่านหนังสือปริมาณเยอะๆ หรือว่าค้นหาเยอะๆ เพื่อให้เราเข้าใจกับเนื้อหาที่เรียนแล้วก็เรียนตามเพื่อนทัน ฟังครูเข้าใจ มันต้องอดทนมากๆเลยค่ะ สาม นะคะ ก็คือเรื่องของความพยายาม ความพยายามเนี่ยเกดเห็นในตัวของลูกเลยว่าเขาจะต้องพยายามจากคะแนนที่อาจจะตอนแรกเนี่ยแค่ standard ธรรมดามาตรฐาน แต่พอรู้ว่าเพื่อนๆในห้องเขาทำได้ เขาก็จะพยายามให้มากขึ้น พยายามเพราะคิดว่ามันเป็นหนทางที่จะทำให้เราไปสู่ความสำเร็จได้ สี่ นะคะ ก็คือเรื่องของ positive thinking ก็คือเรื่องของความคิดบวก อ่า เราเห็นเรื่องของความคิดบวกของเขา แต่ก่อนเนี้ยอาจจะมีความท้อ ท้อง่าย เหนื่อยง่าย หรือว่ามีการ การพร่ำบ่น แล้วก็กลัวอุปสรรค แต่พอเขาเรียนที่จีนเนี่ย เขามีพลังบวก คิดบวก มีครูที่ดีในการนำทาง ครูเนี่ยก็จะมาถามปัญหาต่างๆ ช่วยแก้ไข ช่วยให้เราดีขึ้น แก้ในจุดบกพร่องของเรา ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่ามีพลังบวกที่จะไปต่อ ที่จะทำให้มันดีขึ้น และสังคมเพื่อนๆเนี่ยสำคัญมากๆนะคะ เราอยู่กับสังคมแบบไหน เพื่อนแบบไหนก็จะชักจูงให้เราคิดไปแบบนั้น เพื่อนของเขาเนี่ยค่อนข้างดี ลูกเนี่ยโชคดีมากๆ เพื่อนๆรอบตัวมีพลังบวก และเขาคิดว่าทำได้ ก็จะชักจูงกันไปให้ทำได้ค่ะ และสุดท้ายนะคะที่เกดเห็นก็คือ growth mindset growth mindset คือวิธีแนวคิดของเขาเนี่ยที่ไม่ใช่ fixed mindset fixed คือคิดแล้วว่าทำไม่ได้ก็คือทำไม่ได้ แต่ growth mindset คือเราพัฒนาได้ เราเรียนรู้ได้ ข้อนี้เกดมาเจอตอนที่เขาสมัครงานเรียบร้อย แล้วก็ทำงานในฟิลในสายงานที่ไม่ได้ตรงกับเขา เขาไม่เคยทำในด้านของวิศวกรรมหรือว่างานช่าง แต่พอคนสัมภาษณ์ถามเขาว่าคิดว่าทำได้ไหม ลูกชายตอบว่า คิดว่าทำได้ คิดว่าเรียนรู้ได้ เขามั่นใจว่าตัวเขาเรียนรู้ได้ ข้อนี้ค่ะเป็น growth mindset ที่เขามี ก็อยากจะฝากทุกๆคนนะคะ ถ้าเราอยากจะสำเร็จ ถ้าเราอยากจะก้าวไปข้างหน้า ห้า สิ่งนี้ ห้า ความคิดนี้สำคัญมากๆ ห้า อุปนิสัยตรงนี้นะคะ เกดก็มาแชร์มาแบ่งปัน บางทีเรานึกอะไรขึ้นได้ หรือว่าบางทีเราเก็บเกี่ยวประสบการณ์ เก็บเกี่ยวเรื่องราวต่างๆมา ก็อยากจะมาเล่าสู่กันฟัง เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนค่ะ วันนี้ใกล้สิ้นเดือนแล้ว ส่งพลังให้ทุกคนเลยนะคะ แล้วต้นเดือนเริ่มกันใหม่ ใครที่เดือนนี้ไม่เข้าเป้า หรือว่ายังขายไม่ดี หรือว่ายังไม่ได้ทำเป้าหมายสำเร็จ ไม่เป็นไร เราต้องคิดว่าพรุ่งนี้ยังมีต่อ เดือนหน้ายังมีต่อ ลุยต่อค่ะ ทำได้แน่นอน เชื่อในตัวเองแล้วเราจะทำได้นะคะ ส่งกำลังใจทุกคนค่ะ บ๊ายบาย